สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ กำลังพาทุกท่านนะคะ ไปไหว้พระค่ะ วันนี้เราจะไปไหว้พระที่วัดธรรมยานนะคะ เป็นจุดเช็คพอยต์ของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นวัดป่านะคะ ที่อยู่ตำบลยางงามนะคะ ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราก็เข้ามานะคะ ถ้ามาจากทางกรุงเทพก็ซอยโรงเรียนนาเฉลียงใต้นะคะ เข้ามาเลยค่ะ ตามป้ายก็จะมีเนี่ยค่ะ ตามแนวธงไปเลยค่ะ วัดธรรมยานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันเกิดลูกสาวก็เลยชวนกันมาทำบุญไหว้พระค่ะ ที่วัดธรรมยานด้านหน้าค่ะ เราก็จะเห็นป้ายเล็กๆ ซอยมันจะเล็กหน่อยนะคะทุกท่าน ซอยจะเล็กนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วัดธรรมยาน อึ๊บ ค่ะ เป็นถนนเล็กๆ ในหมู่บ้านนะคะ ที่นี่จะเป็นโบสถ์ โบสถ์จะเป็นทรงเรือค่ะ ลักษณะจะเป็นทรงเรือ ทรงของโบสถ์นะคะ แล้วก็พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ก็จะประดับไปด้วยเพชรค่ะ ทั้งองค์เลยค่ะ องค์ใหญ่นะคะ ทางแคบหน่อย ด้านก็จะเป็นด้านข้างนะคะ เป็นสวนมะม่วง สวนมะขาม นู่นค่ะ เห็นเจดีย์แล้วค่ะ อยู่บนเขา เห็นไหมคะทุกท่าน จะมีเจดีย์นะคะ กำลังสร้างค่ะ นี่ค่ะ เจดีย์อยู่บนเขานะคะ เป็นวัดที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อลิงดำนะคะ ขอเชิญเป็นเจ้าภาพสร้างพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะคะ นี่ค่ะ ปฐมธรรมยานสูง 89 เมตรนะคะ
คนเยอะจัง
คนเยอะมากเลยวันนี้ เขามีงานอะไรหรือเปล่า
เราขี่เข้าไปในโบสถ์ข้างใน
ได้ ไปได้ ไปได้ ขี่ไปก่อน
เพราะเราจะไป
ค่ะ ไหว้พระค่ะ มีโบสถ์ขาว ฝั่งนี้มีโบสถ์ น่าจะมี
น่าจะมีงาน
งาน เพราะว่ารถเยอะค่ะทุกคน รถเยอะมากนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์สีขาวค่ะ นี่ เราเข้ามาบริเวณวัดแล้วนะคะ อึ๊บ อึ๊บ
มีงานอะไรเนาะเนี่ย อ๋อ อบรมพระหรือเปล่า
ใช่ พระมาสอบมาอบรมหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ มีแต่พระเนี่ย พระมารวมกัน
โอ้ เต็มเลยค่ะ
มีแต่พระมารวมกัน
เต็มเลยค่ะ
ไปอุโบสถ
โอ้ พ่อจะชอบมากเลยถ้ามีพระพุทธรูปอะไร
มีตลาดนัด
มีตลาดนัดพระด้วย
แปลว่ามีงานที่เกี่ยวกับอันนี้แหละ
เออ
งานสอบงานอะไร
เบาๆ เบาๆ ไป ไป นู่นแหละตรงนู้น วัดจะร่มรื่นดีมากนะคะทุกท่าน วัดจะร่มรื่น เป็นวัดป่านะคะ ทางไปพระอุโบสถนะคะ เลี้ยวซ้าย โน่นพระพุทธรูปเต็มเลย นี่ค่ะ โบสถ์จะสวยรับกันกับพระมหาเจดีย์นะคะ ข้างบน วางแปลนไว้สวยมากนะคะ โอ้ย วันนี้เห็นไหมคะ มีพญานาคพ่นน้ำนะคะ ทำไว้อย่างสวยงามค่ะทุกคน เบาๆ สิแม่ถ่ายรูปหน้าตรงสักนิดนึงลูก เออ กดนะแม่กดถ่ายรูป สวยมาก เอาไป โอเค สวยมาก
ดู
ไปโน้นค่ะ ด้านนอก วงนอก เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ พระอุโบสถ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เราก็จะไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน โชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง หนูลงไปข้างล่างเนาะ มันจะร่มเย็นเป็นสุข ใช่ หนูลงไปตรงนี้เลยค่ะ เราจอดในร่มรถเราจะได้ไม่ร้อนนะคะ ที่นี่จะเป็นวัดที่ห้องน้ำทุกห้องนะคะ สะอาดสะอ้านมาก และห้องน้ำเยอะมากนะคะ มาถึงแล้วนะคะทุกคน สวยมากวิวของวัดนะคะ อันนี้คือเป็นโบสถ์นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ เลย ใช่ หลังคาโบสถ์ นี่ค่ะ หลังคาโบสถ์ สวยมากค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญานาคอยู่ด้านหน้าโบสถ์ พญานาคที่นี่ โอ้ ขนลุก พญานาคที่นี่จะแบบ งดงามอะ สง่างามอะ ดูแล้วเหมือนมีชีวิตอะ ขนหัวลุก คนเข้ามาในวัด ขนแขนลุกเลยนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่จะเป็นคนเกิดปีมะโรง งดงามสวยมาก เอาหนูถ่ายรูปให้แม่หน่อย กดตรงนี้ถ่ายรูปให้แม่หน่อย นี่เดี๋ยวเอาไม่เอาเงานะลูก นี่เห็นไหม เออ ให้แม่ถ่ายรูป ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม
ได้ หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว เอาใหม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ